ประจำสัปดาห์นี้ของเรานั่นก็คือขนมดอกจอกอินเตอร์ครับเชฟครับ
ครับ
เอาเป็นว่าน้องๆครับ พร้อมที่จะเรียนรู้วิธีการทำขนมกับพี่เชฟหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเข้ามาใกล้ๆได้เลยครับน้องๆครับ
ตอนแรกนะครับสิ่งที่เราเข้ามาถึงเลยนะครับเราก็ต้องเอาพิมพ์ดอกจอกนี้นะครับ
โอ้ ครับ
แช่ในน้ำมันที่ร้อนนะครับเพื่อที่จะให้พิมพ์มันร้อนนะครับต่อไปนะครับเราก็จะเป็นการเตรียมในส่วนของตัวแป้งนะครับแป้งตัวแรกนะครับก็คือแป้งสาลีครับ แป้งตัวที่สองนะครับก็คือแป้งมันนะครับ แป้งตัวที่สามนะครับก็คือแป้งข้าวเจ้าครับ ต่อมาก็เป็นน้ำตาลครับ ต่อมาก็เป็นเกลือครับ ต่อไปครับเราก็ทำเป็นหลุมตรงกลางนิดนึงนะครับเราก็จะใส่ในส่วนของไข่นะครับลงไปครับ
ครับ
ต่อไปก็เป็นน้ำปูนใสนะครับ ต่อไปก็เป็นกะทิครับเพิ่มความหอมมัน
ของพี่เชฟ
ต่อมาก็จะเป็นการกรองนะครับ
ทำไมเราต้องกรองครับพี่เชฟ
กรองเพื่อให้ส่วนผสมนั้นมันเนียนครับ
โอ้โห
ว้าว
เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ขนมของเรา เสร็จแล้วครับ
ครับ
ก็จะเป็นลักษณะของแป้งข้นๆแบบนี้นะครับเราก็ จะแบ่งนะครับสีถ้วยนี้ครับ
ค่ะ
สีพวกนี้เราจะไม่ทำจากสีผสมอาหาร
ครับ
ค่ะ
เราจะเอาสีไทยอัญชันนะครับก็จะให้สีฟ้า
ครับ
ค่ะ
น้ำฝางนะครับก็จะให้สีชมพู
ค่ะ
ครับ
น้ำใบเตยก็จะให้สีเขียวนะครับเราก็จะให้สีจากตัวนี้
ครับ
โอ้โห
มาช่วยทำให้ขนมนั้นดูดีจากดอกจอกที่เป็นสีปกติก็จะให้มันดูมีคุณค่าขึ้นครับ ผมก็จะใส่งาลงไปครับ
ค่ะ
เวลาเอาลงเนี่ยเราจะได้ยินเสียง
เอาละครับ นี่เสียงพี่ตนทำเองครับเชฟ
มี sound effect มาด้วยนะคะ
เสร็จแล้วก็สะบัดออกครับ
ว้าว โอ้โห
รอก่อนนะครับ
ว้าว
ก็
โอ้โห
โอ
ออกครับ
้
สวยมากเลยนะคะ
อันที่เราได้แล้วเราก็จะตักขึ้นนะครับ
ครับ เห็นเชฟทำแล้วดูง่ายๆนะแต่ไม่รู้ว่าน้องๆทำนี่นะครับดอกจะออกมาครบทุกดอกหรือเปล่าต้องคอยลุ้นกันต่อไปครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะจัดลงจานกันนะครับ
ครับผมหลังจากที่ได้ขนมดอกจอกอินเตอร์กันเสร็จเรียบร้อยนะครับเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปครับนั่นก็คือขั้นตอนของการตกแต่งการทำ
ค่ะ
ครับ
ขนมนั่นเองครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้นะครับเชฟของเราเนี่ยก็มีพานมีใบตองเพื่อให้ยังคงไว้ซึ่งความเป็นขนมไทยนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ก็แฝงความเป็นอินเตอร์ด้วยการใช้เฉดสีต่างๆครับ
ครับ
และนี่ก็คือโจทย์เมนูขนมประจำสัปดาห์นี้ของเราครับ กับขนมดอกจอกอินเตอร์ครับ